สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสื่อ pop up ขั้นบันได พีระมิดนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นฐานนะคะ จะมี 3 ชั้น 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมี กระดาษโปสเตอร์สีนะคะกระดาษแข็งโปสเตอร์สีนะคะ มีกรรไกรดินสอบรรทัดค่ะ แล็กซีนนะคะ แล้วก็มีกาวนะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะ เราก็จะพับกระดาษนะคะ พับกระดาษลงมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ ด้ามกรรไกรนะคะ กรีดนะคะ ด้ามกรรไกรกรีดนะคะ จากนั้นเราก็ วัดนะคะ ทำการวัดนะคะ จาก เราจะวัดจากสันเข้าไปข้างในก่อนนะคะ วัดจากสันเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้เราจะวัด 7 เซนนะคะ 7 เซน นี่ 7 เซนนะคะ 7 เซนนะคะ วัดจากสันก่อนนะคะ ทำการขีดเส้นค่ะ ขีดเส้นนะคะ เนื่องจากว่าเราจะทำอยู่ 3 ชั้นนะคะ เราก็จะวัด อันนี้ชั้นที่ 1 นะคะ ชั้นที่ 2 เมื่อกี้ 7 เซนใช่ไหมคะ ต่อไป ชั้นที่ 2 5 เซนนะคะ ชั้นที่ 2 5 เซนค่ะ อันนี้ 5 เซนนะคะ ชั้นที่ 3 3 เซนนะคะ ถัดมาอันนี้ 3 เซนนะคะ 3 เซนนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการวัดจากสันเข้า มาข้างในฝั่งนี้นะคะ จากซ้ายมาขวานะคะ เริ่มจากซ้ายมาขวานะคะ 4 เซนนะคะ วัด 4 เซน 4 เซนนะคะ อันนี้ 4 เซนนะคะ 4 เซนนะคะ 4 เซนนะคะ แล้วก็ 7 เซนนะคะ เวลาวัดนะคะต้องวัดข้างบนและ ข้างล่างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็7นะคะ แล้วก็วัดเข้ามา4เซนนะคะ ถัดมา4เซน อันนี้4เซนนะคะ4เซนนะคะ ทีนี้วัดฝั่งซ้ายเสร็จก็มาวัดฝั่งขวานะคะ ฝั่งนี้4เซนนะคะ หลังจากนั้นอันนี้ก็4เซนต่อไปก็7เซนนะคะ แล้วก็4เซนนะคะ อันนี้7อันนี้4ทีนี้ เพื่อให้ง่ายนะคะเราก็จะวัดข้างบนเลยนะคะ อันนี้ชั้นที่1ใช่ไหมคะ ชั้นที่1เดี๋ยวเราทำไปทีละขั้นก็ได้ค่ะ ขั้นที่1นะคะจะทำการหลังจากที่เราวัดเสร็จนะคะเราก็ทำการตัดนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดพร้อมกันนะคะ จากตัดเสร็จนะคะ เราจะพับส่วนที่ เป็น ขนาดนี้นะคะ7แล้วตรงกลางแล้วก็7นะคะ วิธีการนะคะก็จะใช้ ปลายกรรไกรนะคะกรีดนะคะ แล้วก็พับค่ะ นี้นะคะ แล้วก็กางออกนะคะ เสร็จแล้วก็ กางออกนะคะแล้วก็พับเข้ามาข้างในนะคะ พับนะคะ พับเข้ามาข้างในนะคะแล้วก็พับ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือชั้นที่1ค่ะหลังจากที่เราทำชั้นที่1เสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อด้วยชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2นะคะ เมื่อกี้เราวัดเข้ามา4เซนนะคะเราก็ จาก4ก็เป็น5นะคะ แล้วก็วัดนะคะ จาก4ก็เป็น5เซน นะคะจาก4ก็เป็น5เซนนะคะ อันนี้ก็ คือลดลงนะคะลดลง ถัดมาจากตรงนี้นะคะเข้ามา1เซนนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ5เซน ตรงนี้ตอนแรกมัน7อันนี้คือ5เซนนะคะ อันนี้5เซน5เซนนะคะ ตอนแรกตัวนี้มีอยู่9เซนนะคะตัดออก1นี้เราก็จะวัด อันนี้ จาก มันก็เป็น6นะคะ6นี่6เซน6เซน แล้วก็เข้ามา1เข้ามา1เซนค่ะเข้ามา1เซน ถัดมา1เซน กี่เซนนั่นเนี่ย8ก็7ประมาณ7นี่นะคะ มัน7เซน ถัดเข้ามา1นะคะก็คือจากเส้นนี้เข้ามา1เซนจากเส้นนี้เข้ามา1เซนนะคะตรงนี้ก็เหมือนกันจากเส้นนี้มาตรงนี้1เซนนะคะ หรือ ขั้นแถวที่3นะคะแถวที่3เราจะวัดเลยก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาวัดอีกนะคะอันนี้ก็1เซน นี่1เซน ก็คือวัดจากตรงนี้6 6นะคะ9แล้วก็วัด6กับ9 6กับ9นะคะ6กับ9อันนี้เราก็วัด เข้ามา1เซน อันนี้ก็8 8ก็คือเราเริ่มจากตรงเนี้ย ค่ะ แล้วก็วัดจากเส้นนี้ค่ะเข้ามา1เซน กะประมาณเอานะคะ ก็คือบางทีเราอาจจะไม่ตรงเนาะอาจจะ ตัดไม่ตรงนะคะ วัดเข้ามา1เซน คัดเข้ามา1เซน โอเคนะคะทีนี้เราก็จะตัดชั้นที่2นะคะ ตัดชั้นที่2ตัดตามนี้นะคะชั้นที่2นะคะ จัดชั้นที่2เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ทำการใช้ปลายกรรไกรนะคะ กดนะคะ กดนะคะ ใช้ปลายกรรไกรกด นะคะ กด จากนั้นเราก็พับนะคะ อันนี้พับ พับอย่างนี้นะคะ พับ แล้วก็พับนะคะ ก็กดลงไปนะคะ แล้วก็เปิดนะคะ ค่อยๆเปิดนะคะ พับลงไป อ้าว ลืมบอกค่ะ เนื่องจากว่าข้างล่างนะคะ ข้างล่าง เราจะทำพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะทำให้เหมือนกันทั้งสองชั้น แล้วก็ทั้งบนตัดไปแล้ว เราก็จะตัดอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าคนไหนที่ ไม่กล้าทำก็ ค่อยๆเปิดทีละชั้น แล้วก็ทำทีละชั้นก็ได้นะคะ อันนี้จะตัดพร้อมกันเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าเราตัดไว้แล้ว ถ้ามันยังไม่ถึงจุดนะคะ ก็ พับขึ้นนะคะ ใช้ จากนั้นก็ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆเปิดนะคะ ค่อยๆเปิดนะคะ ค่อยๆเปิด ข้างล่างก็เหมือนกัน ค่อยๆเปิดนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆพับลงไปนะคะ ค่อยๆพับ ก็จะได้ชั้นที่2นะคะ ก็จะได้ชั้นที่2ทีนี้เราทำชั้นที่3นะคะ ชั้นที่3คือเราตัดแล้ว ชั้นที่3เราไม่สามารถที่จะตัดพร้อมกันได้นะคะ เพราะว่ามีหลายชั้นมากนะคะ เราต้องตัดทีละชั้น ตัดข้างบน ข้างล่างนี้ต้องวัดใหม่นะคะ อันนี้เราวัดแล้วเมื่อกี้ จากนั้นเราก็ใช้กรรไกร ปลายกรรไกรนะคะ เหมือนเดิมค่ะกรีดนะคะ กรีดเบาๆพอเป็นรอยนะคะ ก็พับนะคะ จากนั้นเราก็ นี่ลงนะคะแล้วก็ค่อยๆเปิดนะคะ ค่อยๆเปิด ปึ๊บหงายขึ้นนะคะหงายขึ้นปึ๊บ หงายขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะแถวที่3นะคะทีนี้ข้างหลังนะคะเหลือข้างล่างค่ะเหลือข้างล่างตรงนี้ ที่จริงไม่ทำก็ได้นะคะบางคนไม่ทำก็ได้หรือถ้าใครจะทำก็ ค่ะมาดูนะคะอันนี้คือเนื่องจากว่าเราทำ7 5 3เหมือนเดิมค่ะเหมือนกันกับอันนี้ค่ะ7 5 3เราสามารถที่จะ วัดทั้งสองฝั่งนะคะอันนี้วัดแล้วนะคะก็เข้ามา1เส้นเหมือนเดิมนะคะเหมือนที่เราวัด ก่อนนะคะ1เส้น โอเค ดูซิ อันนี้ก็ ถัดมา1เส้นเข้ามา1เส้น อันนี้ตัดไม่ตรงนะคะตัดไม่ตรงถ้าตัดไม่ตรงมันก็จะเอียงไปเลยนะคะ กะเอานะคะ เรากะเอาก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเล็กแล้วค่ะเรากะเอาก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรไม่ อันนี้นะคะ1เซนนะคะเดี๋ยวเราจะ1เซน ทีนี้เราก็ ตัดนะคะ ตัดตามเส้นที่เราอันนี้ไว้ ชึบเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ อันนี้ขีดนะคะ เสียงรถแป๊กๆนะคะ จากนั้นก็ เปิดนะคะหลังจากที่เรานี้ก็เปิดขึ้น เปิดขึ้นนะคะ แล้วก็พับลง โอเค เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็น ขั้นบันไดนะคะ แล้วทีนี้อีกแผ่นหนึ่งนะคะ อีกแผ่นหนึ่งที่เราทำไว้นะคะ พับไว้นะคะ แล้วเราก็มาทากาวนะคะ ติดกาวลงไปนะคะ ก็จะเป็นโปะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดกาวนะคะ เอากาวมาติดตรงส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากติดกาวเสร็จนะคะ หลังจากที่เรา ทากาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ติดปกลงไปค่ะ พยายามให้มันเท่าๆกันนะคะ ติดปกลงไปนะคะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ทากาวเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทากาวนะคะ ทีนี้เราก็ติดกาวอีกฝั่งนะคะ จากนั้นพอเสร็จแล้วเราก็ ติดแล็กซีนนะคะ เดี๋ยวเราก็ติดแล็กซีนให้เป็นอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วติดกาวเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ